สวัสดีท่านผู้รับใช้และพี่น้องทุกท่านขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันนี้ให้คุณสมจิตอ่านพระวจนะที่ส่งเข้าไปนะคะ
โคโลสีบทที่สองข้อหกเพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้าไว้แล้ว ก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วย กาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเจ็ด เพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้ว ก็ได้สวมชีวิตของพระคริสต์ด้วย โรมบทที่สิบสามข้อสิบสองถึงสิบสี่ กลางคืนล่วงไปมากแล้ว และรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามา ให้เราเลิกบรรดากิจการแห่งความมืด และสวมเครื่องอาวุธแห่งความสว่าง ให้เราประพฤติตัวเรียบร้อย สมกับเวลากลางวัน ไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมามาย ไม่ใช่หยาบโลนลามก ไม่ใช่วิวาทริษยากัน แต่ท่านทั้งหลายจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง เอเฟซัสบทที่สี่ข้อยี่สิบสี่ และรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ ซึ่งได้รับการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้า ในความชอบธรรม และความบริสุทธิ์อย่างแท้จริง โคโลสีบทที่สามข้อสิบ และสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้าง เพื่อให้รู้จักพระเจ้า
คุณพระเจ้านะคะสำหรับพระวจนะวันนี้ก็จะแบ่งปันในหัวข้อที่บอกว่าเดินในพระคริสต์การที่เราต้อนรับพระเยซูคริสต์ไม่เพียงแต่ว่าเรารับด้วยปากก็เชื่ออยู่ในใจแต่ว่าหลังจากนั้นเราก็ไม่ได้ให้พระองค์มาเป็นพระเจ้าของเราแค่ทำเป็นพิธีรีตองเท่านั้นเพียงแต่บางคนก็รับเชื่อแบบในหลายสิ่งหลายอย่างที่เราไม่ได้เข้าใจเกรงใจคนที่พาเรารับเชื่อเราก็เลยรับเชื่อแต่ว่าเราไม่ได้เข้าใจเรื่องฝ่ายวิญญาณแต่ถ้าเราจะดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเราจะต้องต้อนรับพระเยซูคริสต์แล้วเราก็เดินในพระคริสต์แม้แต่คริสเตียนทุกวันนี้เราก็ต้องสำรวจตรวจสอบนะคะว่าเรามีชีวิตที่สอดคล้องกับพระวจนะไหมเพราะว่าคนที่บอกว่าเรามีพระเยซูคริสต์เดินไปกับพระเยซูคริสต์มันหมายถึงชีวิตของเราที่ในพระคัมภีร์กาลาเทียบทที่สามข้อยี่สิบเจ็ดก็บอกชัดเจนว่าเพราะว่าพวกท่านทุกคนที่ได้รับบัพติศมาเข้าในพระคริสต์แล้วก็ได้สวมชีวิต ของพระคริสต์ด้วยนี่คือชีวิตที่มีพลังถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความเข้าใจว่าเราอยู่ในพระคริสต์เราดำเนินชีวิตและนะคะมีพระคริสต์เป็นผู้ทรงนำชีวิตของเราชีวิตของเราจะเป็นชีวิตที่มีพลังมีกำลังมหาศาลในการที่จะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารแล้วก็มีพลังในการที่จะดำเนินชีวิตอย่างเขาเรียกว่าอยู่ในพระคุณและพระคุณนั่นแหละจะเสริมให้เราเป็นคนที่อยู่ในบทบาทที่ใช่แล้วก็มีพลังเราจะเป็นสามีที่มีพลังในการที่จะเป็นสามีที่ดีเป็นผู้นำที่ดีเพราะว่าพระคุณของพระเจ้าได้ผลักดันเราให้เราเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในพระคริสต์ การที่เราเป็นภรรยาก็เหมือนกัน การที่เป็นผู้รับใช้ การที่เป็นคริสเตียน เราอาศัยพระคริสต์ดำเนินชีวิตโดยมีพระคริสต์ มันหมายความว่าชีวิตของเราจุ่มลงไปในพระคริสต์ จุ่มลงไปในพระวิญญาณ และพระวิญญาณก็สถิตอยู่กับเรานะคะ เรากลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระองค์ เวลาเราไปไหนพระองค์ก็ไปกับเรา เราอยู่ที่ทำงานพระองค์ก็อยู่กับเรา เราอยู่ที่ตลาดพระองค์ก็อยู่กับเรา เราอยู่ที่ใดก็แล้วแต่พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับเรา เหมือนเราใส่เสื้อผ้าใช่ไหมฮะ ถ้าเราสวมเสื้อผ้าแล้วเดินไปตลาดเสื้อผ้าก็ต้องอยู่กับเรานะคะ เราอย่าสงสัย บางคนเชื่อพระเจ้าแล้ว แล้วเราก็ไม่มั่นใจในการเดินกับพระเจ้า ยังมาถาม เอ๊ะ ฉันเชื่อพระเจ้าหรือยัง <laughs> นะ ฉันมีพระเจ้าหรือยัง เราต้องมั่นใจ เราต้องเชื่อด้วยใจ รับด้วยปาก แล้วก็เชื่อด้วยปาก รับด้วยใจของเรา ด้วยวิญญาณของเรา ยอมรับพระคริสต์ แล้วเข้าโบสถ์ แล้วก็เข้าสามัคคีธรรม เข้ากลุ่ม เราก็จะถูกพัฒนา นั่นคือการที่เรามีพระเยซูคริสต์ ทำไมเราเข้าโบสถ์ ทำไมเราเข้ากลุ่มสามัคคีธรรม ก็เพราะเราต้องการเดินกับพระคริสต์ ก็เพราะว่าเราต้องการที่จะให้ของประทานที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้สำหรับเราในเสริมสร้างพระกาย มีของประทานที่อยู่ในคริสตจักรหรือในพระกายของพระคริสต์จะช่วยเราให้เราเติบโตเพื่อเราจะเดินในพระคริสต์ได้ เราจำเป็นจะต้องรับพระเยซูคริสต์เข้ามาและให้พระองค์สถิตอยู่กับเราทุกวันเรื่อยไป เราจะเข้าใจในบรรยากาศที่พระเจ้าได้ทรงสอนได้ทรงสร้างเราเมื่อเรานะคะสามัคคีธรรมกับพระเจ้าด้วยทั้งเฝ้าเดี่ยวทั้งส่วนตัวแล้วก็ทั้งใส่ใจสนใจการบังเกิดใหม่ของเราโดยการอ่านพระวจนะโดยการเรียนพระวจนะโดยการที่เราเข้ามาสามัคคีธรรมทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อชีวิตของเราจะได้ไปกับพระคริสต์และพระคริสต์จะเป็นใหญ่ในเราเราจะถูกนำด้วยสิ่งแวดล้อมใหม่เมื่อก่อนเราไม่เคยเข้าโบสถ์เมื่อเราต้อนรับพระเยซูเราจำเป็นจะต้องเข้ามาเพราะว่าอะไรครับเพราะเรามีพระคริสต์เพราะเราต้องการพระคริสต์เพราะเราต้องการเดินกับพระคริสต์และสภาพแวดล้อมใหม่การที่เราเดินไปกับพระคริสต์ก็จะบังเกิดขึ้นในชีวิตของท่าน เราจำเป็นจะต้องยอมจำนนเราจำเป็นจะต้องสนใจใส่ใจในการเดินไปกับพระเจ้ากับสังคมที่พระเจ้าเลือกสรรให้กับเรา สิ่งแวดล้อมที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไม่เพียงแต่เราอ่านพระคัมภีร์อยู่บ้านนะคะเราจำเป็นจะต้องใส่ใจสนใจพระราชกิจของพระเจ้าหรือกิจกรรมกิจการงานของพระเจ้าด้วยเมื่อเราขับรถเราอยู่ในรถสิ่งแวดล้อมของเราก็ต้องแตกต่างสิ่งที่อยู่ข้างนอก อากาศอย่างเช่นข้างในรถของเรามีเครื่องปรับอากาศเมื่อเราอยู่ข้างนอกเราร้อนเมื่อเราเข้ามาในรถรถเรามีเครื่องปรับอากาศก็ทำให้เราแตกต่างบรรยากาศก็แตกต่างสิ่งแวดล้อมก็แตกต่าง เพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในพระคริสต์นะคะแม้ว่าจะอยู่ในโลกนี้แต่เราอยู่ในพระคริสต์เราดำเนินชีวิตโดยมีพระคริสต์สิ่งแวดล้อมของเราก็เลยแตกต่างแม้บาปจะมากมายแม้ว่าสิ่งเลวร้ายมากมายแต่เมื่อเราอยู่ในพระคริสต์พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงนำเราและพระองค์จะให้เราเนี่ยนะคะมีสันติสุขและเพลิดเพลินไปกับสภาพแวดล้อมที่พระเจ้าให้กับเรา นะที่พระเจ้าดูแลที่พระเจ้าสถิตอยู่กับเราเราจะแตกต่าง ไม่เหมือนกับการที่เราอยู่นอกพระคริสต์นะฮะเราอยู่ในพระคริสต์และดำเนินชีวิตโดยพระคริสต์จะทำให้เรามีสิ่งแวดล้อมใหม่ๆจะทำให้เรามีชีวิตใหม่จะทำให้เรามีบรรยากาศใหม่ๆถ้าเราตระหนักความเชื่อในการเดินกับพระคริสต์จริงๆพัฒนาความเชื่อพัฒนาความสัมพันธ์เรากับพระเจ้า เราจะได้รับพระพรนี่ทำให้ชีวิตของหลายท่านเลยทีเดียวมีประสบการณ์กับการเดินกับพระเจ้าอย่างมหัศจรรย์ ยิ่งใกล้ชิดยิ่งติดสนิทกับพระเจ้ายิ่งมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับพระเจ้ายิ่งตาฝ่ายวิญญาณของเราเปิดต่อพระวจนะต่อมิติฝ่ายวิญญาณก็ยิ่งมหัศจรรย์ยิ่งแต่ทำให้เราตื่นเต้นในเส้นทางที่เราเดิน เพราะว่าเรามั่นใจว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าของเราและทรงพระชนอยู่และเป็นพระเจ้าที่ช่วยกู้ช่วยเหลือเราได้ทุกสถานการณ์ ให้เราระลึกถึงตอนที่ลูกหลานอิสราเอลใช่ไหมที่เขาอยู่ในประเทศอียิปต์อยู่ในแผ่นดินนั้นนะครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงนำเขาออกมาพระยาเวห์เสด็จนำทางพวกเขาในเวลากลางวันและด้วยเสาเมฆ และในเวลากลางคืนด้วยเสาเพลิง ให้พวกเขามีแสงสว่างเพื่อจะเดินทางได้ทั้งกลางวันและกลางคืน เสาเมฆในเวลากลางวันเสาเพลิงในเวลากลางคืน ไม่ได้คลาดจากเบื้องหน้าประชากรเลยมันหมายถึงอะไรเมื่อเราอยู่ในโลกใบนี้เมื่อเรามีพระคริสต์ในสมัยพระคัมภีร์เดิมเมื่อชนชาติของอิสราเอลออกจากอียิปต์พระเจ้าก็นำเขาแบบนั้นจริงๆนะฮะพระองค์รักเราพระองค์ต้องการไปกับเราพระองค์ต้องการที่จะนำหน้าเราปกป้องปกครองปกคุมพระองค์เอื้อความสะดวกสบายให้กับเราทุกอย่างปลอดภัยในเส้นทางถ้าเราไม่ได้ออกจากเส้นทาง พระยาเวห์ทรงนำทางพวกเขาในเวลาทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยเสาเมฆแล้วก็ด้วยเสาเพลิง ตอนกลางคืนก็เสาเพลิงตอนกลางวันก็เสาเมฆ สุดยอดไหมคะให้เราจินตนาการเอากันแล้วกันว่าจะโอ้พระเจ้าสนใจเราขนาดนั้นเชียว นะ เราต้องสนใจพระเจ้าด้วย เราต้องสนใจในการเดินเราต้องสนใจในการดำเนินชีวิตในโลกนี้นะคะเราอย่าลืมว่าเรามีศัตรูที่มองไม่เห็นก็คือมารซาตานแต่ขอบคุณพระเจ้าเมื่อเราเต็มใจที่จะเดินกับพระเจ้าพระเจ้าก็เต็มใจที่จะเดินกับเรา และไม่เพียงเดินเฉยๆพระเจ้าจะเอื้อทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับคนที่ยำเกรงพระเจ้าคนที่ไว้วางใจพระเจ้า พระเจ้าพร้อมอยู่แล้วพระองค์มีเสาเมฆให้กับเราพระองค์มีเสาเพลิงให้กับเรา ไม่คลาดเพราะนั้นให้เราสนใจใส่ใจในการที่เราเดินไปกับพระเจ้าเมื่อเรามีพระเยซูคริสต์การเดินไปกับพระเจ้าก็เหมือนกับถ้อยคำของพระเจ้าในโรมบทที่สิบสามข้อที่สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามให้คุณสมจิตอ่านนะคะ
กลางคืนล่วงไปมากแล้วและรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามา ให้เราเลิกบรรดากิจการแห่งความมืด และสวมอาวุธแห่งความสว่าง
ข้อที่สิบสาม
ให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวัน ไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมามาย ไม่ใช่หยาบโลนลามก ไม่ใช่วิวาทริษยากัน
ข้อสิบสี่
แต่ท่านทั้งหลายจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์องค์ผู้เป็นเจ้า และอย่าจัดเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองตัณหาของเนื้อหนัง
นี่คือการที่เราเดินกับพระคริสต์กลางวันเราก็ต้องเข้าใจความหมายว่าการเดินกับพระคริสต์เรากำลังเดินอยู่ในกลางวันแม้แต่กลางคืนพระเจ้าก็ยังให้เราอยู่ในความสว่างเพราะว่าเราเป็นคนที่อยู่ในพระคริสต์แม้ว่าเราจะอยู่ในถิ่นทุรกันดารแห้งแล้งแม้ว่าเราจะอาศัยอยู่ในสภาพอย่างไรพระเจ้าบอกว่าพระสิริของพระเจ้าเสาเมฆอันนี้ก็คือพระสิรินะคะไฟของพระเจ้าพระสิริของพระเจ้าจะต้องสถิตอยู่กับผู้เชื่อจะต้องอยู่กับเราทั้งกลางวันและกลางคืนแม้ว่าเราจะเจอความบาปเจอคำสาปเจออิทธิพลแห่งความมืด เมื่อเราสวมพระคริสต์ทั้งภายนอกและภายในเราจะดำเนินชีวิตใหม่เราจะมีสิ่งใหม่เราจะแตกต่างจากคนในโลกนี้เพราะฉะนั้นการเดินกับพระคริสต์มันหมายความการดำเนินชีวิตชีวิตใหม่ เหมือนกับในโคโลสีโคโลสีบทที่สามข้อที่สิบและสวมวิสัยมนุษย์ใหม่ที่กำลังได้รับการสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายาของพระองค์ผู้ทรงสร้างเพื่อให้ รู้จักพระเจ้าเมื่อเราเดินไปกับพระคริสต์มันหมายความว่าเราสวมวิสัยใหม่เราสวมพระคริสต์ชีวิตของเราจุ่มลงไปทั้งภายนอกและภายในเราจะต้องเป็นพระฉายของพระเจ้าเราจะต้องรับการสร้างขึ้นใหม่ตามพระฉายของพระองค์ผู้ทรงสร้างเราก็หมายความว่าพระเจ้าจะสร้างเราพระเจ้าให้ชีวิตใหม่กับเราพระเจ้าจะนำเราพระเจ้าจะสอนเราพระเจ้าให้เราเดินไปกับพระคริสต์หมายความว่าเรามีพระลักษณะของพระเจ้ามีสิ่งใหม่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเพราะฉะนั้นเมื่อเราอยู่ในกลางวันเมื่อเราเดินอยู่ในพระคริสต์หรืออยู่ภายใต้เมฆพระสิริของพระเจ้าเราไม่ได้อยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดแม้ว่าจะเป็นเมฆที่ปกคลุมมันหมายถึงพระสิริเมฆแห่งพระสิริของพระเจ้าเพราะฉะนั้นในเมื่อพวกท่านรับพระคริสต์พระผู้เป็นเจ้าไว้แล้วก็จงดำเนินชีวิตในพระองค์ด้วย อย่าต้อนรับเฉยๆแล้วก็ไม่เดิน แล้วก็ไม่ไปแล้วก็ไม่ร่วมแล้วก็ไม่ให้พระเจ้าเป็นใหญ่และไม่ให้พระเจ้าสอนด้วยและไม่ให้พระเจ้าที่จะตักเตือนว่ากล่าวปรับปรุงแก้ไขเราเลยนะคะมันไม่ใช่นะคะเราต้องยอมจำนนเราต้องเป็นผู้ให้พระเจ้าเป็นใหญ่ให้พระเจ้าเป็นผู้ที่จะเปลี่ยนแปลงภายในการดำเนินชีวิตกับพระคริสต์มันเป็นเรื่องที่เราสวมสภาพใหม่บังเกิดใหม่กลับใจใหม่สวมชีวิตใหม่ เพราะว่าพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราให้เรามีชีวิตใหม่ การเดินกับพระคริสต์ก็คือการสวมสภาพใหม่ การเปลี่ยนแปลงใหม่การบังเกิดใหม่การดำเนินชีวิตที่มีพระคริสต์ถ้ามีพระคริสต์ไม่มีความบาปถ้ามีพระคริสต์ไม่มีอิทธิพลแห่งความมืดเอเมน ถ้ามีพระคริสต์สิ่งสารพัดเก่าๆก็จะล่วงไปนี่เนี่ยจะกลายเป็นสิ่งใหม่ นะคะกลางคืนล่วงไปมากแล้วและรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามาให้เราเลิกบรรดากิจการแห่งความมืดและสวมเครื่องอาวุธแห่งความสว่างเอเมนเพราะฉะนั้นเมื่อเรามีชีวิตใหม่เราจะไม่ไปสวมเครื่องอาวุธที่เป็นความมืดแต่เราจะสวมพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นความสว่างให้เราประพฤติเรียบร้อยสมกับเวลากลางวันไม่ใช่เสพสุราเมาไม้ไม่ใช่หยาบโลนลามกและไม่ใช่วิวาทลิษยา มันเป็นเรื่องน่าอายที่เป็นคริสเตียนแล้วยังเมาอยู่มันเป็นเรื่องน่าละอาย เพราะว่าพระเจ้าบอกว่าการที่เราประกาศข่าวประเสริฐจริงๆแล้วมันไม่น่าละอายเพราะเราประกาศข่าวประเสริฐเพราะเราประกาศสิ่งที่ดีงามเพราะเราประกาศชีวิตใหม่เพราะเราประกาศสิ่งที่ใครๆก็อยากจะมี มีพระเจ้ามีสิ่งประเสริฐมีพระเจ้ามีความบริสุทธิ์มีฤทธิเดชมีของประทานโอ้มีหลายชนิด นี่คือสภาพใหม่ของเราเพราะฉะนั้นการที่เรามีพระคริสต์ถ้าเรายังไปทำในสิ่งที่อยู่ในอาณาจักรแห่งความมืดเขาทำกันนะคะเราประพฤติตัวยิ่งกว่าเขาด้วยซ้ำอย่าว่าแต่เราอายพระเจ้าก็อายคนมากมายก็ดูถูกเยาะเย้ยทั้งตัวเขาและก็พระนามของพระเจ้าวันนี้ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเตือนเรากลางคืนมันล่วงไปมากแล้วและรุ่งเช้าก็ใกล้เข้ามาพระเยซูใกล้จะเสด็จกลับมาเตรียมตัว เตรียมใจเตรียมชีวิตของเราที่จะดำเนินชีวิตไปกับพระคริสต์เดินไปกับพระคริสต์พระคริสต์จะช่วยเราพระองค์จะเป็นยิ่งกว่าความสว่างใดๆในโลกนี้ท่ามกลางความมืดเราก็ยังสว่างตาของฝ่ายวิญญาณเราไม่บอดตาของเราสว่างตาของเราเนี่ยแม้แต่มืดก็ยังสว่าง เมื่อเราสวมพระคริสต์เมื่อเราเดินไปกับพระคริสต์พระวิญญาณบริสุทธิ์จะเปิดตาใจตาฝ่ายวิญญาณของเราจะให้พลังจะให้กำลังจะให้สติปัญญาจะให้เราแตกต่างเพราะสิ่งแวดล้อมของเรามีพระคริสต์ สิ่งแวดล้อมของเราแม้ว่าโลกใบนี้มันจะมีความบาปมากมายข้างนอกแต่ว่าเราจะเผชิญกับมันได้เราจะต่อต้านต่อสู้เราจะดำเนินชีวิตในพระคริสต์พระคริสต์จะเป็นผู้ที่จะปกป้องเราดุจเสาเมฆเสาเพลิงนะฮะ เพราะนั้นก็ขอหนุนจิตชูใจนะคะการที่เรามีพระคริสต์เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมเป็นสิ่งที่ล้ำค่าเป็นสิ่งที่ไม่ธรรมดาเราไม่ได้เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่เราเป็นมนุษย์ที่เป็นพระฉายาของพระเจ้าที่มีพระสิริที่มีนะคะฤทธิเดช นะสิทธิอำนาจของเราเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเราเหยียบงูร้ายแมงป่องเรามีกำลังมากกว่ากำลังของศัตรูมีสิทธิอำนาจที่จะทำลายบาปทำลายศัตรูได้อย่างชิวๆต่อต้านบาปต่อต้านมารได้ต่อต้านปัญหาก็ได้ให้เรามีความเชื่อ นะฮะ ให้เราประพฤติตัวเรียบร้อยสมกับเวลากลางวันไม่ใช่เลี้ยงเสพสุราเมาไม้ไม่ใช่หยาบโลนลามกไม่ใช่วิวาทริษยา เพราะฉะนั้นก็ขอพระเจ้าช่วยสำหรับคนที่ยังไม่ให้พระคริสต์เป็นใหญ่วันนี้ไม่สายเกินไปพระเจ้ารักเราพระเจ้าพร้อมที่จะเสด็จไปกับเราพระองค์พร้อมที่จะให้เราร่วมงานร่วมทางกับพระเจ้า เราจำเป็นจะต้องตอบสนองพระเจ้าแล้วก็ให้พระเจ้าเป็นใหญ่ไม่เพียงแต่บอกว่าเราเป็นคริสเตียนนะแต่ว่าการดำเนินชีวิตของเราไม่ได้สวมชีวิตใหม่ ไม่ได้สวมพระเยซูคริสต์ไม่ได้มีพระเยซูคริสต์ทั้งภายนอกและภายในเพราะนั้นในพระวจนะคำของพระเจ้าพระเจ้าก็พูดอย่างตรงไปตรงมาแต่ท่านทั้งหลายจงประดับกายด้วยพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าและอย่าเตรียมอะไรไว้เพื่อสนองกิเลสตัณหาบางคนเตรียมหนังสือลามกบางคนเตรียมเหล้าบุหรี่เตรียมสิ่งที่มันเป็นปาร์ตี้ของเนื้อหนังไว้เพื่อที่จะบำรุงบำเรอแอบซ่อนบาปแล้วก็ดำเนินชีวิตวางแผนที่จะทำบาปนั้นคือการที่เราเตรียม การที่เรามีปัจจัยสี่ปัจจัยห้าหรือว่าการที่เรามีเงินการที่เรามีทองการที่เรามีทรัพย์สมบัติมันไม่บาป เพราะว่าเราไม่ได้รักสิ่งนั้นเราต้องการที่มีสิ่งนั้นเพื่อจะดำเนินชีวิต พระเจ้าจะชมเชยด้วยซ้ำไปคนที่มีเงินคนที่มีทองแล้วก็มีพระเจ้าพระเจ้าต้องการให้เรารวยพระเจ้าต้องการให้เราเจริญรุ่งเรืองโปรดทราบพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้ายากจนพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่เจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นเราจงใส่ใจสนใจการดำเนินชีวิตใหม่ และพระเจ้าจะให้เราเป็นคนที่ทั้งน่านับถือทั้งภายนอกและภายในทั้งเป็นคนที่ไม่เสื่อมสลายในโลกนี้นะความเสื่อมทรามเสื่อมโทรมในโลกนี้มีเยอะแยะแต่เราจะไม่ได้เสื่อมการประดับกายทั้งภายนอกภายในก็คือการประดับด้วยพระเยซูคริสต์ และการรับการสอนให้สวมสภาพใหม่ซึ่งได้รับจากการสร้างขึ้นตามแบบของพระเจ้า ในความชอบธรรมและความบริสุทธิ์อย่างแท้จริงเพราะฉะนั้นเราต้องรับคำสอนที่มาจากพระเจ้ารับพระวจนะ นะคะรับ ไม่ไม่เพียงแต่อ่านแต่ว่าเราเอามาประพฤติปฏิบัติแล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราอ่านสิ่งที่เราได้ยินได้ฟัง นะ และเราก็จะเป็นคนที่เดินไปกับพระคริสต์ได้อย่างชิวๆนะคะก็ขอท้าทายเพราะฉะนั้นวันนี้การเดินไปกับพระคริสต์คือให้เรามีสิ่งมีสิ่งแวดล้อมของเราโดยพระคริสต์สวมสภาพใหม่ เราก็มีการทรงสถิตแล้วก็มีพระวิญญาณของพระเจ้าเพื่อเราจะเดินไปด้วยชัยชนะที่มาจากพระเจ้าสิ่งแวดล้อมใหม่เพราะเราไม่ใช่ดำเนินชีวิตในเนื้อหนังแล้วก็ในตัวเก่าของเราแต่เราสวมสภาพใหม่ก็คือพระเยซูคริสต์วันนี้ขอให้เราตระหนักเรื่องชีวิตใหม่เรื่องการเดินกับพระคริสต์มีสง่าราศีมีความแตกต่าง มีความเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น แม้ว่าเราจะอยู่ในถิ่นทุรกันดาร มันจะร้อนมันจะแห้งแล้ง แต่คนของพระเจ้าอาศัยอยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ เสาเมฆปกคลุมพวกเขาจากความร้อนระอุในระหว่างวัน ในเวลากลางคืนเมื่ออากาศเย็น พวกเขาก็มีเสาเพลิงที่ทำให้เขาอบอุ่น ในทำนองเดียวกันนะคะ ในพระคริสต์เรามีบรรยากาศที่ยอดเยี่ยม นะมีพระสิริของพระเจ้า เราสามารถที่จะสร้างบรรยากาศใหม่ๆ บรรยากาศที่ดีงาม บรรยากาศที่มีคุณธรรมชอบธรรมและชัยชนะ เมื่อเราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เรียกว่ามีพระคริสต์เดินไปกับพระคริสต์การทรงสถิตของพระเจ้า เราก็จะเห็นว่าไม่ว่าเราจะอยู่ที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่ทำงาน หรืออยู่ในตลาดชีวิตของเราก็มีสภาพแวดล้อมที่ถูกต้อง คือมีการทรงสถิตพระเจ้าจะปกป้องเรา นี่คือความหมายที่เราเข้าใจว่าการดำเนินชีวิตในพระคริสต์ พระคริสต์จะต้องเป็นชีวิตของเราจริงๆ เราจะเคารพพระคริสต์ เราจะยำเกรงพระคริสต์เราจะให้เกียรติพระคริสต์ เราก็จะรักพระคริสต์ และการประพฤติคำพูดวาจาทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะออกมาเหมือนกับพระคริสต์ สรรเสริญเราขอบคุณพระเจ้า พระเจ้าจะให้พลัง เพียงแต่เราคิดและเชื่อ และเราอยากจะไปกับพระเจ้า อยากจะเดินกับพระเจ้า พระองค์จะให้พลังนะคะ พระองค์จะให้ความเชื่อ คิดแบบไหนได้แบบนั้น เชื่อแบบไหน เชื่อว่าพระคริสต์อยู่กับเรา พระสิริของพระเจ้าจะห้อมล้อมเราให้เราเชื่อว่าเราจะชนะบาปเราก็จะชนะ ถ้าเราเชื่อว่าเราจะเจริญขึ้น ถ้าเราเชื่อว่าไม่มีอำนาจใดจะมาต่อต้านและทำลายเรา เพราะเรามีพระคริสต์ เราเดินกับพระคริสต์นะ เดินกับผู้ใหญ่หมาไม่กัด อันนี้เราเดินกับพระคริสต์คิดเอาเองกันแล้วกัน ว่าเราจะชนะขนาดไหน เชื่อและมั่นใจ แม้ว่าท่านกำลังเผชิญภัยอยู่ ให้เรามีความเชื่อว่าพระคริสต์จะไม่มีวันที่จะทอดทิ้งท่าน พระคริสต์จะปกป้องท่าน พระคริสต์จะสร้างสิ่งแวดล้อมใหม่ๆ ทั้งกลางวันและกลางคืน พระองค์จะห้อมล้อมเราไว้ พระองค์จะปกป้องท่าน นี่คือการเดินกับพระคริสต์มีเส้นทางแห่งโอชัยชนะ แล้วก็เป็นเส้นทางที่มารซาตานแตะต้องเราไม่ได้ ขอท้าทาย ช่างเป็นเส้นทางที่ดียอดเยี่ยม แล้วก็มีสภาพแวดล้อมแห่งพระสิริ ก็คือพระคริสต์อยู่กับเรา ทุกวันให้เราตระหนักในการเดินกับชีวิตใหม่กันที่มีชีวิตมีพระคริสต์นั่นเอง ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระองค์อวยพรพระวจนะ ให้ถ้อยคำนี้เป็นจริงในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอให้เราดำเนินชีวิตไปโดยมีพระคริสต์สวมสภาพใหม่มีชีวิตใหม่เราจะต่อต้านยุทธอุบายของพยามารได้ และเราก็จะชนะด้วย และเราก็จะครอบครองร่วมกับพระคริสต์ มารซาตานแตะต้องเราไม่ได้ เรามอบซึ่งกันและกันไว้กับพระองค์ ในพระนามอันศักดิ์สิทธิ์ในนามพระเยซูคริสต์ เอเมน พระเจ้าอวยพรค่ะ
เจ้าอวยพรค่ะ ชาโลมชาโลมพระเจ้าอวยพรค่ะ ค่ะ